ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆคลิปนี้มาดูแต้มสามตัวบนนั่นเพื่อนนะ วันนี้ คลิปนี้มาดูแต้มสามตัวบนสองสูตรชนนั่นเพื่อนนะ สองสูตรชนเข้ายาวๆนั่นเพื่อนนะ เข้ายาวๆ ก็ตั้งแต่นู่นแหละวันคู่นู่นแหละปีกว่าแล้ว สามสิบกว่างวดแล้วเพื่อน อ่ะก่อนเข้าดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ <coughs> สองสูตร ปรับขึ้นมาก่อนเพื่อนสองสูตรไม่ใหญ่เท่าไหร่ เดี๋ยวค่อย ปรับใหม่ เข้ายาวๆนั่นเพื่อนนะ ตั้งแต่วันครูเลยนะเพื่อนนะ แต่ละสูตรมีแปดตัวแปด สอง สิบหก สิบหกตัววันที่ผ่านมาเข้าแต่ ไปเลือกแต้มผิดนั้นเพื่อนนะ วันนี้จะเลือกแต้มผิดหรือแต้มถูกเพื่อน ถ้าหลักหน่วยเข้านั้นเพื่อนนะถ้าหลักหน่วยหลักสิบเข้าแต้มสามตำบลเรา ผมว่าน่าจะมีผลนั้นเพื่อนนะ น่าจะมีผลมีแวว สามสิบกว่างวดนั้นเพื่อนนะตั้งแต่วันครูมานี่ ผมยังไม่ได้จดนี่ใส่น่าจะสามสิบกว่างวด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสาม เออสามสิบสามงวดเพื่อนๆเคยเคยนี่กัน <coughs> เดี๋ยวผมจะค่อยเลื่อนให้เพื่อนดูเลยนะเพื่อนนะ เพื่อน เลื่อนไป ผมยังไม่ได้นี่นั่นเพื่อนนะ ยังไม่ได้ ดูคร่าวๆตัวชนแต่ละงวดนั้นเพื่อนนะ อย่างงวดที่สี่นี่ แต้มศูนย์หนึ่ง ตัวสองตัว สามตัว สามตัวชน สี่ตัวชนห้าตัวชน ห้าตัวชนนั่นเพื่อนนะ ห้าตัวชนหกตัวชน อืมบางงวดหกตัวนั่นเพื่อนนะมางวดหนึ่งหนึ่งนั่นเพื่อนนะ ดูมันคร่าวๆเป็นบางงวดเลขหนึ่งชนสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ มีหมด หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หกตัว หกตัว หลายตัวแต่ไม่ไม่ผิดนั้นเพื่อนนะชน หกตัวอย่างงวดนี้ งวดนี้ชนมีเลขสองไหมเลขสองมี อ่าเลขสองเลขสองเลขห้า สองสาม สี่ ห้าหก เจ็ดตัวอันนี้ชนเจ็ดตัวเลขแปดตัวแต่ละสูตรตัดออกไปได้ตัวเดียว ก็ถือว่าเข้านั้นเพื่อนนะ อืม แต้มเข้าแต่เราจับเลขเด่นมาไม่ถูกก็ไม่เข้านั้นเพื่อนนะ นะมาดูงวดงวดข้างล่างเนี่ยเพื่อนนี่ มาดูเป็นบางงวดเพราะสูตรมันเข้าอยู่แล้วผมอยากอยากทวนดูเพราะผมก็ยังไม่ไม่ได้ จับชนกันนั้นเพื่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หกตัวชนหกตัว ห้าหกตัวทุกงวดนั้นเพื่อนนะไม่ได้หนึ่งสองตัว ไม่ได้หนึ่งสองตัวนั้นเพื่อนนะห้าหกตัวทุกงวด แล้วก็แต้มดับของแต่ละของ แต้มดับของแต่ละเจ้าแต่ละ คนมีแต้มดับกันอยู่แล้วอย่างลุงทรงก็มีแต้มดับทั้งสองตัว อืม ของผมก็ สำหรับผมงวดนี้ มีสามตัวแต้มดับ บวกของลุงทรงใส่เข้าไป ก็ ชนกันตัวเดียวก็มีก็เหลืออยู่แค่หกตัวงวดนี้เหลือหกตัวในเลขจำนวนสิบตัวนั้นเพื่อนนะแต้มสิบตัวเหลือหกตัว ก็ตัดออกไปได้สี่แต้ม อ่ะ อ่ะดูเป็นบางงวดนั้นเพื่อนนะอย่างงวดงวดไหนกล้องจับไม่กินสามสาม เลขศูนย์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัว อย่างงวดนี้ อย่างงวดนี้ตั้งแต่ตัวนี้ไป สองไม่มีมีห้า สอง สาม สี่ ห้า หกตัว แต่ละงวดหกตัวนั้นเพื่อนนะห้าหกตัวขึ้นไป ไม่น้อยตัว ช่องเรา ไม่ได้ทำตัวสองตัวนั้นเพื่อนนะ อ่ะมาดูเก้าหกสอง เก้าหกสองสี่มีหนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หก เจ็ดตัว งวดนี้เจ็ดตัว ตัดไปได้สามตัดไปได้สามตัดไปได้สาม ไม่ชนอยู่สามตัวแล้วก็เอาแต้มดับมาจับอีกรอบนึงก็จะเหลือน้อยตัวลงไปนั้นเพื่อนนะ ถ้าแต้มดับอยู่ มาดูงวดทั้งสองเพื่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หกตัว หกตัว มาดูงวดนี้ เลขหนึ่งไม่มี หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหกตัว หกตัวทุกงวดนั้นเพื่อนนะเกือบเกือบทุกงวดเลยไม่มีจะว่าตัวสองตัวนั้นเพื่อนนะ ผมไม่ใช่เก่งที่จะทำแต้มเดียวเข้ายาวๆนั้นเพื่อนนะ อ่ะดูอย่างงวดนี้ งวดนี้เลขหนึ่งมันชนอยู่แล้วมาอยู่แล้ว สอง สามสี่ห้า หกเจ็ดเจ็ดตัวงวดนี้เจ็ดตัว อ่ะ ไปเพื่อนไปดู อ่ะมาดู งวดสุดท้าย อันนี้เลยเพื่อนเนี่ยอย่างงวดที่ผมยังไม่ได้วงเลยเพื่อนนะ แต่พอตัวชนมี หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ เจ็ด หนึ่งสองสาม สี่ ห้า ห้า หกตัวหกกับแปด หกตัว มางวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมา มีหนึ่ง มีสาม มีสี่ มีห้า หนึ่ง สอง สามสี่ห้า หก หกเจ็ดตัวกับแปด เจ็ดตัว มาตัวหนึ่ง ติดแต้มดับงวดที่ผ่านมาติดแต้มดับ งวดที่ผ่านมาแต้มดับผม แต้มเจ็ดไม่มีอยู่ในนี้ อ่ะมางวดนี้ดูนานเพื่อนนะ งวดที่ผ่านมาสาม สาม สามแปด สี่เป็นหนึ่งเมื่อในวง งวดนี้เก้า มางวดนี้ เพื่อนว่าตัวไหนจะมา ชอบแต้มไหนเพื่อนชอบแต้มไหน มางวดนี้ ลมก็แรงแอร์ก็แรง มางวดนี้ตัวชนมีศูนย์นั้นเพื่อนนะผมจะกระดาษเล็กๆนี่เขียน เขียนตรงนี้นั่นเพื่อนนะ นะผมเขียนก่อนค่อยเอาไปให้ดู ศูนย์นั่นเพื่อนนะ ศูนย์ เลขศูนย์ เลขห้า เลขห้าตัวชนนั้นเพื่อนนะ เลขสี่ เลขศูนย์เลขสี่ ข้ามไป เป็นไร หก หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดไม่มีเก้าไม่มี อ่ะงวดนี้ได้น้อยกว่าทุกงวดนั้นเพื่อนนะ ตามตามที่ผมนับ คร่าวๆเป็นบางงวด อ่ะ นี่แต้ม ได้แค่นี้นั่นเพื่อนนะได้แค่ห้าห้าแต้ม งวดนี้ได้น้อยกว่าทุกงวดที่ผมนับคร่าวๆแต่ละงวดไม่ได้นับทุกงวดนั้นเพื่อนนะ ตัวชน อยู่ในนี้เพื่อนชอบแต้มไหน <coughs> ชอบแต้มไหน งวดนี้ แต้มศูนย์ผมตัดออกนั้นเพื่อนนะ แต้มศูนย์ มาซะ ถ้าผมตัดออกก็เคยมานั้นเพื่อนนะแต้มสี่ แต้มสี่ของผมสองสูตรนั้นเพื่อนนะทุ่งสงอีกสูตรหนึ่งไม่น่าเล่นแต้มศูนย์ของผมมีสูตรเดียว แต้มเก้าอีกแต้มหนึ่งไม่มีอยู่นี่ เหลือสามแต้มนั้นเพื่อนนะ จะเหลือสามแต้มเหลือแต้มห้าแต้มหกแต้มเจ็ด ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดแต้มเรียงนั้นเพื่อนนะงวดหน้านี่แต้มเรียง อ่าไม่น่าเลขสามตัวบนออกจะออกมาตามแต้มหรือเปล่าเพื่อน ห้าหกเจ็ดนั้นเพื่อนนะจะเหลือห้าหกเจ็ด เหลือห้า เหลือหกเหลือเจ็ดแต้มเด่น ห้าหกเจ็ดแต้มเด่นนั้นเพื่อนนะแต้มเด่น แต้ม สามตัวบน แต้มสามตัวบนนั้นเพื่อนนะ วันที่เดี๋ยวผมพิมพ์ใส่มันไม่มีพื้นที่เขียน มีพื้นที่อยู่แค่นี้เพื่อน พ่อพ่อเขาแบ่งให้แค่นี้แหละเพื่อน นะ อ่าได้แค่นี้เพื่อน ห้าหกเจ็ดนั่นเพื่อนนะแต้มสามตัวบนห้าหกเจ็ดงวดนี้ เอาแต้มดับมาตัดแล้ว แต้มดับผมอันนี้แค่สูตรเดียวนั้นเพื่อนนะอันนี้ หลายสูตรเลขสี่นี่ไม่น่าเล่น เลขศูนย์นั้นเพื่อนเล่นก็ เพราะว่ามันมีสูตรเดียวก็อาจจะผิดเหมือนกับดับหน่วยดับหน่วยล่างผมงวดที่ผ่านมายังยังตัวตรงเลยเพื่อนเลขหกงวดที่ผ่านมา <coughs> อ่ะ เพื่อนก็ลองดู ห้าหกเจ็ดนั้นเพื่อนนะแต้มสามตะบนงวดหน้านี่อ่ะ คลิปนี้เท่านี้เพื่อนสิบสามนาที ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตามครับสวัสดีครับ